รู้ไหมครับว่าตามหลักของฟิสิกส์น้ำแข็งจะไม่ละลายในไมโครเวฟเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎี 100% น้ำแข็งของเราก็ละลายแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ละลาย และทำไมทฤษฎีฟิสิกส์ถึงบอกว่ามันไม่ควรจะละลาย จริงๆแล้วน้ำดูดซับพลังงานจากไมโครเวฟผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่า dielectric heating กระบวนการนี้ก็คือการที่สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของไมโครเวฟทำให้น้ำมันสั่นตัว แต่ไม่ใช่สั่นตัวนะครับ มันจะเอาโมเลกุลของน้ำมาหมุนให้ทิศทางของมันตรงกับทิศทางของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า การหมุนอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้น้ำของเราร้อนขึ้น เพราะมันขยับมากขึ้น แต่ว่าตอนที่น้ำของเราจับตัวเป็นของแข็งแบบนี้ มันจะถูกล็อกอยู่ใน lattice สี่เหลี่ยมแบบนี้ ซึ่งแปลว่ามันยากมากๆที่จะทำให้มันหมุน น้ำแข็งก็เลยดูดซับพลังงานจากไมโครเวฟได้น้อยกว่าน้ำ ถ้าเราเอาน้ำเป็นจำนวนเท่าๆกันใส่เข้าไปในไมโครเวฟเหมือนเดิม โดยที่เราใช้เวลา 2 นาทีเหมือนเดิม เราจะเห็นว่า 2 นาทีเมื่อกี้นี้พอทำให้น้ำของเราเริ่มเดือดแล้ว แล้วก็มีควันออกมาแล้ว แต่ตอนที่เราใส่น้ำแข็งเข้าไปไอ้2นาทีนี้ยังทำให้น้ำแข็งละลายได้ไม่หมดเลย ถ้าใครสนใจก็ลองเอาน้ำแข็งไปเวฟดูนะครับ